เดี๋ยวไปคุยข้างหน้า
วันนี้แต่งกายในโทนสีส้มมาเลือกตั้งนะคะ ก็คือ หนูอยากออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงก็คือในระบอบประชาธิปไตยของเราเนาะแล้วก็ อยากมาโชว์พลังการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าหนูจะใส่สีไหน หรือว่าจะใส่ชุดแบบไหนมา แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญค่ะ สิ่งสำคัญก็คืออยู่ที่ว่าเราออกมาเลือกตั้งค่ะ อยากให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงค่ะ จะเป็นใครก็ตามหรือว่าจะคิดเห็นไม่ไม่ตรงกันแตกต่างกัน ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ขอแค่เรามาใช้เสียงใช้สิทธิ์ของเรานะคะ อยากแสดงออกในเรื่องของการมาใช้สิทธิ์ของเราในเชิงสร้างสรรค์ค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน คุณแม่อยากใส่สีอื่นก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าหนูชอบสีนี้ หนูก็มาแสดงจุดยืนของหนู แล้วก็หนูคิดว่าสีส้มมันคือ ในความหมายของหนูนะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลง มันคือความหวัง หนูก็ใส่มาแสดงตัวตนของหนูในวันนี้ค่ะ ครั้งนี้หนูคาดหวังให้มันเป็นไปตามทำนองคองธรรม ก็คือใครได้ใคร ถูกประชาชนเลือกก็ควรที่จะได้เข้าสภาแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็เห็นแล้วว่าเสียงของประชาชนมันไม่ได้รีเฟล็กสิ่งที่มันเป็นจริงเท่าไหร่ รอบนี้หนูอยากให้ ประชาชนเลือกใครคนนั้นได้เป็นรัฐเป็นรัฐบาลแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ แล้วก็หนูคิดว่าหนึ่งเสียงของหนูก็น่าจะมีค่า แล้วก็หนูอยาก ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะงานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ หนูออกแบบไว้นานมากแล้ว ตั้งแต่รู้ว่าจะมีการเลือกตั้งหนูก็เริ่มสเก็ตแบบร่างแบบเลย หนูเป็นดีไซเนอร์ หนูก็ออกแบบชุดเอง แล้วก็ชุดนี้ก็ตัดเอง ตั้งใจมาเพื่อ โชว์ว่าหนู อยากเห็นอะไรในอนาคตของประเทศไทยค่ะ